สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Music Love นักพากย์มือสมัครเล่น เห็นภาพเหล่านี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับ ชาวเน็ตเข้ามาแห่ชมกันเป็นจำนวนมาก เห็นภาพถึงกับอึ้งกันเลย เป็นภาพที่แปลกตาไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน เป็นภาพคนสมัยโบราณ ที่ได้ถ่ายคู่กับเจ้าสัตว์ประหลาดทึ่งใช่ไหมล่ะครับ เห็นภาพแล้วทึ่งเลยใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นข้อมูลภาพจาก เฟซบุ๊ก เพจหนึ่งนะครับ ผมต้องขออนุญาตภาพเอามาลงด้วยนะครับ แบ่งปันกันชมเผื่อใครไม่เคยเห็นภาพที่แปลกและหาชมได้ยาก และแล้วทุกอย่างก็มาเฉลยตอนท้ายนี้เองสิครับเขาถ่ายคู่กับอะไรกันหรือยังล่ะครับ
ดู คุณกัน
สรุปมันก็คือภาพที่เขาใช้ เอ ไอ ตกแต่งขึ้นมาเหมือนใช่ไหมล่ะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของภาพด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
ฝาก
กดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับเสียงภาพบรรยายจาก
ครับ
Music Love สวัสดีครับ